สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาพาทุกคนมาเปิดกล่องของเล่นของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะพาของเล่นของเรามาเล่นที่สวนสาธารณะสวนสนุกนะคะนี่ ตัวแรก เจ้าหญิง เลดี้โก นี่ ตัวถัดไปของเราเป็นแม่วัว cow นี่เปิดเลย let's go วู้ไปเต้นรวมกันกับเจ้าหญิงนะ หุ่นยนต์ แม่วัว นี่ อ้าว พี่ช้างไปวิ่งกับ แม่วัวแล้วก็เจ้าหญิงนะคะ อ๋อ มาดูตัวถัดไปดีกว่า buffalo ไปเลย let's go อ้าวไปคนละทางเลย จะลงเล่น นี่แม่ควาย โทษทีแม่ควายค่ะ นี่เอาแม่ควายตกลงไปแล้ว อ้าวไปเลย นี่เจ้าช้าง elephant นี่ โอ้ ดูเจ้าช้าง โอ้ดีใจจังเลยได้ออกมาเที่ยวเล่นนอกบ้านแล้ว เป็นการเปิดกล่องของเล่นที่น่ารักสุดๆเลยนี่ทุกคนมีไดโนเสาร์ด้วย โอ้โห ไหนถึงไหนแล้วโอ้ เจ้าช้าง หัว มุดไปแล้วทุกคน นี่อ่ะ Let's go ไปเลย ว้าวโอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะคะ กดติดตามด้วย บ๊ายบาย